ข่าวหน้าฟีดของกระปุกนะครับ ความรู้ใหม่ชวนอึ้งสอนวิธีดื่มลาเต้ที่ถูกต้องนะครับ ดูจบตาค้างหักล้างทุกความเชื่อลาเต้ก็คือกาแฟใส่นมนั่นเองนะครับผม เป็นไวรัลมาแรงใน TikTok ขณะนี้นะครับสำหรับคลิปจากช่อง at Good Sunday Coffee Bar นะครับของร้านกาแฟชื่อดังมาสอนวิธีดื่มกาแฟลาเต้ที่ถูกต้องนะครับ คนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ดื่มกาแฟลาเต้ผิดวิธีนะครับผม โดยอธิบายว่าทางร้านจะทำกาแฟลาเต้แบบแยกชั้นนมเสิร์ฟในแก้วที่มีฝาแบบยกดื่ม แต่บางครั้งจะลูกค้าใช้หลอดแทงลงไปแล้วก็คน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  จะเป็นการดื่มลาเต้ด้วยฝายกดื่มที่ไม่ถูกต้องนะครับ วันนี้มาสาธิตวิธีที่ถูกต้อง
วันนี้จะมาสอนวิธีการทานลาเต้ที่ถูกต้องนะคะสำหรับร้านกาแฟ Good Sunday ค่ะเมนูลาเต้เย็นเราจะทำแยกชั้นเป็นแบบนี้จะมีชั้นของนมและชั้นของกาแฟ แต่บางครั้งนะคะ เวลาที่เราเสิร์ฟด้วยฝายกดื่ม จะเห็นลูกค้าเนี่ยใช้หลอดนะคะ แทงลงไปแล้วก็แบบคนๆจะเป็นการทานลาเต้ด้วยฝายกดื่มที่ไม่ถูกต้อง เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตการทานลาเต้ที่ถูกต้องค่ะ ด้วยฝายกดื่มนะคะ ก็จะได้กาแฟลาเต้ที่อร่อยค่ะ
อะไรเนี่ย อันนี้ทำเอาคนดูคลิปต่างลั่นไปตามๆกันด้วยความคิดที่ว่าคลิปนี้จะมาเวแบบตั้งใจจริงจังนะครับเพราะตั้งใจดูคลิป อย่างไรก็ตามใครที่อยากลองทำตามคลิปนี้อาจระวังกันด้วยเพราะว่าล่าสุดทางร้านได้คอมเมนต์เกี่ยวกับการกินลาเต้สไตล์ชาวร็อกแบบนี้ว่าอย่าไปทำตามนะคะตอนนี้หนู admit ค่ะ ขยับคอไม่ได้